อืม พี่น้องพี่น้องป้องไปยายบลมาอัปเดต อัปเดตลูกแมวนะคะน้องเหมียวสามตัว พี่น้อง มันจะมันจะมีตัวใหญ่เล็ก ไล่เลี่ยกันเลย ตัวนี้จะใหญ่กว่าเขานี่ ตัวนี้ใหญ่กว่าเขาสามอาทิตย์แล้วพี่น้องสามอาทิตย์แล้วกำลังแบบนัวเยียนัวเยียนัวเยียเลย ลืมตาได้แล้วนะคะลืมตาแล้วเห็นหงแล้วหูจักดมกินหูจักหาเบื้องนั่นเบื้องนี่ เอออยากอยากเลี้ยนลูกคืออยากออกไปหันไปหนีเร็ว อีกประมาณจักเดือนสองเดือนนี่ถ้า ถ้าพ่อใหญ่รุ่นนี้บ่ให้เขาไปนี่พี่น้องเอ้ยก็สิเล่นแบบสวนสนามกันอยู่ข้างล่างติล่ะแต่ว่าเราบ่ให้เขามาอยู่ในนี่ดอกพี่น้องบ่ให้เขามาอยู่ในห้องน้ำข้นแล้วสิมีห้องให้มันอยู่ต่างหาก นี่นี่คือพากันเอาขึ้นมาพากันเอาเขาขึ้นมาจากห้องใต้ดิน บัดนี้เขาวนเด้แม่เขาอยากแม่เขาวนอยากอยากอยากกลับลงไปมานี่มานี่เลย come here come here come here มามามาเร็วๆเข้าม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 า อันนี้มานี่ come here ไปวนพ่อใหญ่รุ่นนี้วนพ่อใหญ่รุ่นนี้มันให้พ่อใหญ่รุ่นนี้พามันลงไป ไปวนไปวนเขา ไปวนพ่อใหญ่รุ่นนี้มันอยากให้พ่อใหญ่รุ่นนี้พามันลงไปข้างล่างมันห่วงลูกมันพี่น้อง มันห่วงลูกมันตัวนี้ใหญ่กว่าเขาเลยนี่ อืม ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยเจ้าเหมียวน้อยเบิ่งตาเพิ่นดูเพิ่นโอ้ยตาเหลี่ยมมองมองอยู่ เป็น อ่าแมว พุทธอันยังก็เอิ้นยังก็อ่า อืม อัน คนปุยนี่ไหมเออยี่บนก็ลืมอีกละ อันสามสามโตสีเดียวกันเบิดเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งลูกไปใส่กับบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้ลูกมุดเข้าไป แบบ ห่างตาแน่นี่วนคุ้มจกออกคุ้มคุ้มจกลูกออกย่านลูกออกมาบ่ได้คือจังไดก็บ่รู้ เล่นกับพ่อใหญ่เล่นกับพ่อใหญ่รู้นี่ อันเนี่ยเนี่ยตัวเนี่ยแบบ หูจักความหูจักความเนี่ยพี่น้องหูจักความแฮง เล่นอยู่ผู้เดียวติ้นท้องปีนหงายปิ้นท้องปีนหงายอยู่ เขากำลังจากไปหันไปหนีแล้วจักหน่อยนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ได้ยักสองเดือนนี่กำลังดื้อเลยแล้ว กำลังดื้อเลยได้นี่ อืม เบิ่งดู จับกันไปกินนม มันอยู่กับแม่มันเบิดมือแม่มันก็บ่ยอมออกไปใดเลยเด้พี่น้อง บ่ไปใส่เลยห่วงลูก เอาคืออยู่ดีแท้ baby baby คืออยู่ดีแท้ว่าหืมหืมเอ้ย เพิ่น พ่อใหญ่ลูนี่ว่าสงสัยตัวนี้จะเป็นตัวผู้ สงสัยตัวนี้จะเป็นตัวผู้ว่าซั่นนั่งเบิ่งแม่มันก็จอกระแจอยู่ ตัวนั้นได้บ่นั่งดีแล้วบ่ออกมาเลย เอาไปข้านไปหาแม่เร็วอ่ะสก็ซิก็ซิก็ซิ ก็ก็ ไปไปไป พี่น้อง
Mimi, Mimi, Mimi.
เขาเสือนลูกเขาลงข้างล่าง I think she want go
Mm.
go down. เมียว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  หูจักแล้วเด้พี่น้องหูจักเขาเฮ็ดใส่กับหูจักแล้วไปเอาลงไปมานี่ แม่เขาห้นแล้วคุณ แม่เขาห้นอยากลงไปข้างล่างละเขาเอาลูกเขาไปซ่อน เอาลูกไปไว้ในอัน ซอกหลืบลึกๆพุ่นบ่ให้ผู้ใดไปกวนบ่ให้ คือเขากินอาหารยังบ่ได้ไงลูกเขากินอาหารยังบ่ได้เขาก็ ไปแล้วก้นกันแล้วพี่น้อง ไปแล้วแล่น้ำก้นกันแล้ว ลงห้องใต้ดินแล้ว <laughs> แต่หักคักพี่น้อง พ่อใหญ่แต่เบิ่งยามให้เขาแล้วสิแล้วสิคิดฮอดมันแล้วสิเสียดายเด่นแต่ว่าก็ต้องให้เขาไปอะพี่น้อง เพราะว่าเราบ่มีเวลาดูแล หลายตัวมันบ่ไหว